นี่ล่ะพญานาค นี่ล่ะก็ยังว่าเพิ่นเฮ็ดให้แบบสุดยอดแบบเกินงบนะเพิ่นเฮ็ดให้เกินงบเลย เราก็เฮ็ดให้แบบเต็มที่นะ
ออกเลขสามงวดก็ได้
กำไรเนี่ย
งวดนี้ก็ได้เด้อ
อะไรนี่
ให้ผู้ขาได้อาศัยนำแน่
พี่นั่งทางพี่
อ๋อนี่
ไปนั่ง
น้ำทิพย์เฮ็ดหยังน้ำทิพย์
อันเอาอันน้ำแข็งใส่ขวดน้ำด้วยค่ะ
ยายเฒ่าจะอันนั้นนะ
อ๋อเตรียมหม่องนั่งก็สิบ่อันนี้เสมอปานใดมันเป็นภูเป็นผา
โอ้พระอาจารย์ดิค่ะ
ผู้สร้างนี่ เขาก็ว่านอนเฮ็ดนี่เนาะ
แล้ว
เดี๋ยว
เก็บกลับ
เราสิมาอีกอยู่เนาะตอนเราก็สิได้เฮ็ดเตามังกรอยู่
ดากตูดลง
เพราะว่าตอนนี้เราก็ไปเฮ็ดอันนั้นหม่องท่องเที่ยวอยู่พุ่นน่ะสะพานเทพสุดาอยู่ตอนนี้ มีสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวปั้นนี่ปั้นให้เขาสิได้เงินดอก ปั้นไปเล่นๆไปซั่นล่ะ นี่พญานาคชื่อหยังเกาะชื่อพญานาคไหม
ลุงพุ่งแรง
โอ้ยลุงพุ่งแรงที่ซื่อน่ะ
พญานาคไว้
ดาวลุงพุ่งแรงติ
ลุงพุ่งแรง
ตั้งชื่อก็ยังพวกยาดีดเลย <laughs> ลุงพุ่งแรงเลย เบิ่งหน้าตาก็ยังเมาซ่านี่เห็นอันพญานาค <coughs> หน้าตายิ้ม เสื่อมๆอยู่หน้าตาเพิ่น ถ่ายเบิ่งหน้าตาพญานาคนะอ่ะเตรียมให้ถวายภาคถวายพญานาคถวายแล้วก็แล้วตัว นี่พญานาค วันนี้เจ้าภาพเขาจะมาถวาย องค์นี้ก็ จ้างช่างท็อปนะ20,000องค์นี้ ก็ประมาณนี้นะตัวนี้ก็เป็นบ่อน้ำอยู่กลางพลานหิน มาสร้างให้แล้วก็ สร้างฤาษีเสร็จไปองค์หนึ่ง ตัวนี้ก็มาสร้าง นี่เจ้าภาพก็จะมาถวาย ก็ถวายแบบง่ายๆนะไม่ได้บวงสรวงอะไร เพราะว่าไม่มีปัจจัยปัจจัยหมดแล้ว นะสวยงามไหม พญานาค โอ้ไล่มาหอยเขียวมันก็ได้นะหอยมันก็ขาว หอยฟันมันเลย ถึงปะ
อ๋อนี่ขันห้าจ้ะคุณยายใส่หา
อนุญาตเด้ อ
ถึงไหมโยม
แม่บ่อยากเหยียบ
นี่ไม้พญานาค
ถึงอยู่
นี่ผู้สิบวชนี่ว่าคล้องก็ได้เอา คล้องคางละอันก็ได้ ขามมาเลยขึ้นยืนทั้งตัวเพิ่นละ
อันไปคล้องทั้งคุณพร้อมจะข้ามสายสิญจน์เด้อ อันเอา
จังย่างอ้อมมาผีก็ได้
ย่างอ้อมไปทางคุณก็ได้
ได้ถวายแล้ว
ลุ่มพุ่งแรงว่าซั่นสายลุ่มพุ่งแรง
ลุงปุงแรง ซื้อพญานาคเนี่ยซื้อดงปุงแรงจะว่าคือหมูกับพวกซื้ออะไร อันนึงหอยมองข้างก็ได้นั่นละ ท่านนั้นก็จับแล้ว นะ วันนี้จะถวายพญานาคแล้ว นะ
ขันหาใส่ ใต้นี่ก็ได้แต่ขันหา ขันหาใส่ใต้ ใส่ใต้เทียน เอาอย่า
โอ้ยจะขำเด้อ
ลุงพุ่งแรง
มาทางนี้